วัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วเนาะกับวิชาคณิตศาสตร์เนาะเมื่อวานเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะโจทย์ปัญหา การลบใช่ไหมคะโจทย์ปัญหาการลบเนาะทีนี้วันนี้จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการลบเหมือนกันแต่จะมีการบวกเข้ามานะคะว่าเราแยกข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบเราต้องมาวิเคราะห์นะคะ เนาะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา อ่าแล้วเปิดไปหน้าเก้าสิบนะคะหน้านี้หน้าเก้าสิบ ค่ะ หน้าเก้าสิบ ทีนี้ เรามาดูนะครูจะวิเคราะห์ตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวให้เรา ไปทำตามครูพัฒนะอ่ามาดูตัวอย่างกันนะคะอ่ามาอ่านโจทย์ อ่าอ่านคำสั่งก่อนเนาะขีดเส้นใต้ข้อความส่วนที่โจทย์กำหนดให้ด้วยสีฟ้าและส่วนที่โจทย์ถามด้วยสีดำแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะอ่าเหมือนกัน คำสั่งจะเหมือนกันกับอะไรคะเมื่อวานใช่ไหมอ่าโจทย์ปัญหาขีดเส้นใต้สีฟ้าโจทย์ โจทย์กำหนดอะไรมาให้แล้วก็ขีดด้วย สีดำโจทย์ถามหาอะไรใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะเป็นขั้นตอนนะอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะทำเรามาอ่านโจทย์ก่อนใช่ไหมคะว่า เขากำหนดอะไรมาให้เขาถามหาอะไร อ่ะข้อที่หนึ่ง แม่มีช้อนส้อมหกคู่ซื้อมาเพิ่มอีกหกคู่ แม่มีช้อนส้อมทั้งหมดกี่คู่ อ่ะทีนี้ต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะว่าเป็นการบวกลบแม่มีหกใช่ไหมคะมีหกซื้อมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะไม่ได้หายไม่ได้หักออกนะถ้าเป็นหายหรือว่าหักออก คือการลบแต่นี้มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมีอยู่หกแต่ซื้อเข้ามาอีกหก การเพิ่มขึ้นคือการบวกนะคะข้อนี้เป็นการบวกนะอ่ะทีนี้รู้ละเราวิเคราะห์เสร็จเราก็มาขีดเส้นใต้ โจทย์กำหนดฮะ โจทย์กำหนดให้ขีดด้วยสีฟ้าอ่ะ กำหนดอันนี้มาใช่ไหมมีช้อน ช้อนส้อมหกคู่ซื้อมาเพิ่มอีกหกคู่ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ โจทย์ถามหาอะไรขีดด้วยสีดำ อ่าแม่มีช้อนส้อมทั้งหมด กี่คู่ ใช่ไหมคะขีดด้วยสีดำต่อมา เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ เป็นการบวกนะหก บวกหก เท่ากับเท่าไหร่ ขอเน้นย้ำเรื่องนี้นะคะไม่ต้องเติมตัวเลขลงไปนะคะในช่องสี่เหลี่ยมนี้ไม่ต้องเติมนะคะ ถ้าใครเติมมา จะผิดเพราะเวลาครูตรวจงานครูจะเจอส่วนมากนักเรียนชอบเขียนตัวเลขในสี่เหลี่ยมนี้ นะคะ ถ้าเขียนมาคือผิดนะแสดงว่าเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ผิดนะคะ มาเมื่อเราเขียนละเราก็หาคำตอบ หก บวกหกเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับอ่ะสิบสอง อ่ะทำถูกเหมือนครูไหมคะ บอกถูกไหมอ่ะทีนี้เวลาตอบก็เหมือนกัน เราตอบเป็นเลขอะไรคะ แม่มีช้อนส้อมทั้งหมดเท่าไหร่คะ สิบสองให้ตอบเป็นเลข เป็นเลขไทย นะคะเลขไทย ง่ายๆนะคะให้เรา วิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะว่าเป็นการบวกหรือลบเพราะในเรื่องนี้จะมีทั้งบวกและลบนะคะ แล้วให้เราไปทำหน้าเก้าสิบนะคะหน้าเก้าสิบแล้วก็หน้าเก้าสิบเอ็ดนะคะวันนี้เนาะสองหน้าวันละสองหน้านะคะ อย่าลืม ขอเน้นย้ำอย่าเติมอะไรลงมาถ้าเติมมาครูเติมใส่ ช่องสี่เหลี่ยมตัวเลขห้ามเด็ดขาดถ้าเติมมาครูให้ผิดนะคะเพราะครูตรวจเจอบ่อยมากเราจะชอบเขียนมานะคะเวลาตรวจงานผิดเนาะอ่าแล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะทำแค่สองหน้าเนาะวันนี้ค่ะบ๊ายบาย